สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิปการ ใช้งานนะครับของ มีดแต่ละเล่มนะครับสรีระจะแตกต่างกันไป การใช้งานก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นงานมีดกุลคานะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบการใช้งานให้ชมกันนะครับ มาลองฟันไม้ไผ่แล้วก็จะมา ทดสอบกับไม้เนื้อแข็งดูนะครับ ว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาทดสอบให้ชมกันอยู่ สี่เล่มนะครับสี่เล่มสี่สไตล์นะครับ เป็นงานมีดกุลคา มีดปาลังนะครับ มีดแลมโบ้ แล้วก็มีดคัตติ้งนะครับสีทรงนี้นะครับจะ มาทดสอบการใช้งานการฟันไม้ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาชมเล่มแรกกันเลยนะครับ จะเป็นงานมีดกุลคานะครับ จะลองทดสอบการใช้งานให้ชมนะครับ มาทดสอบจากการลองฟันไม้ไผ่ดูนะครับ กินเนื้อไม้ดีมากนะครับ มาดูไผ่ตันกันนะครับ ชมเล่มถัดไปครับผม ตัวแลมโบ้นี้นะครับ มาดูเล่มถัดไปครับผม รู้สึกว่าปลาลังจะกิน เนื้อไม้ดีกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ ปลาลังกินเนื้อไม้ดีมากครับผมในแนวราบ ดูคัตติ้งครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมทั้ง4เล่มนะครับ4แบบเลยครับ นี่นะครับเล่มนี้เป็นงานว่างนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับผมเล่มนี้พร้อมส่ง ใช้งานหนักๆโหดๆนะครับผม มีประกันทุกเล่มครับ เดี๋ยวมาลองชมการฟัน ไม้เนื้อแข็งกันดูนะครับ นะครับ ชมเล่มแรกกันก่อนครับ แรมโบ้ครับ บาลังครับ สุดท้ายครับ คัตติ้ง คมยังอยู่ดีทุกเล่มนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม